Oh, baby goat. Daisy, look at that black one.
โอ้ไม่กัดไม่กัด โอ้ปาก โยนไปทั้งอันเลยเรียบร้อย
Please subscribe to my channel, pretty please. กดติดตามให้สอนหนูได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ I want to go inside.
โอเค ไปกินน้ำไหม ร้อนเหลือเกิน อ้าวไปเลย All weather farm นี่ไงเดซี่น้องแมวก็มี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาเด็กๆมาเที่ยวฮาโลวีนค่ะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะ เอ๊ะ
Getting the snow cat.
ลู บไปทางนี้ ลูกไปทางนี้ ลูบไปตามขนเขา จับอย่างนี้ดูหมามีเฮ้ เขาเชื่องคนอยู่ แต่อย่าไปจับปากเขา ค่อยๆจับ
Okay, wait, I will do it.
หยิกมือหมามีนะ มีหยิกมือหมามีออกด้วยนะ อ๋อ รูปน้องแมว รูปน้องแมวเหมียว
วันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
Ice or Dream.
อุ๊ย เขานึกว่าเรา อุ๊ย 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 แมวตะปบ แมวตะปบ อะไรล่ะลูก ฮะ อะไรล่ะคะ เห็นอะไรหย่อยๆไม่ได้ตะปบ เดซี่ขาแพะเพียบเลย มีแพะด้วย มีแพะ แพะ
Oh, baby goat. Daisy, look at that black one.
Baby goat เห็น baby goat ป่ะลูก นี่ไง นี่ไง baby goat
มาตาตา
เนี่ย goat เนี่ย เข้าไปดูข้างในกัน เดซี่ขามาดูข้างในนี่กัน เนี่ยข้างในเนี่ย เอาเข้าทางนู้น เข้าทางนู้นไปดู big pig กัน Grandma pig ดูแอบดูแอบดูตรงนี้ โอ้ ว้าว ตามตาม โอ้ ไปซิถ่ายรูปกับหมูเขาไหมคะ นั่งใกล้ๆเข้ามาหมามีถ่ายให้หน้ามาลูก มาแล้วหันมา ถ่ายรูป one two three แบบนี้ไงเดซี่ นี่ไง แชะแชะ ไอ้ไงคาปิบาร่าเหรอ ไปเลย อุ้ย daddy อุ้มลูกหน่อยนะ ไปแล้ว ไหนลูกหมู ลูกหมูน่ารักเชียวเดซี่ แต่อย่าไปไล่เขานะคะ เดี๋ยวระวังระวังเขากัด ต้องระวังด้วยนะลูก อุ้ย ตัวนี้ก็มีเดซี่ ตัวนี้ใหญ่มากคาปิบาร่าโอ้
See, it's a mommy and a baby.
น่าจะเป็น sister กันหรือเปล่า
Looks like this is the mommy and the baby.
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมอ่ะนั่งลงสิมามีถ่ายรูปให้ one two three
น้ำเลย
โอ้ยน่ารักเชียว ขนเขาแข็งไหมอะ แข็งแล้วคะแอบจับมันจะกัดไหมอะ
มันไม่กวาด
มันไม่กัดเลย กลัวมันกัดจังเลยอะ โอ้ไม่กัดไม่กัด อุ้ยเดี๋ยว มันขึ้นมาดม มีฟันด้วย มีฟันด้วย อุ้ยเขาชอบให้เกาคอเนาะโอ้ชอบให้เกาคอ ลองจับดูสิคะลูก อ๋อ
ลองจับ
อ๋อ โอ้ยเขาชอบให้เกาคาง นั่นนั่นนั่น หมูมาแล้วลูกหมู ลูกหมู โอ้นี่เขายื่นหน้าออกมา มาแล้ว วิตัวเมียตัวเมีย ตัวเมีย <laughs> เขาก็ยังเดินไหวอยู่นะ
I think it's going to eat mommy.
วัด ใจเย็นทุกคน โอ้หมูเขาสะอาดนะ
Is it look?
Daddy ทำอะไรนะใช่เหรอ
Is it look?
เออรอดตัว Daddy ไปทำไมคะ
โอ้ย ตัวนี้ทำไมไงตัวนี้เนี่ย
<laughs>
เราโอเคโอเคโอเค
คาปิบาร่าตามมาแล้ว ลูกหมูอยู่ตรงนี้ อู้นี่ตาอุ้มสิ
Here boy.
ลูบเขาได้ลูกเขาชอบให้ลูบตรงคอตรงนี้เนี่ยเขาจะชอบให้เกาคอปึ๊บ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 
Here boy.
เออหมูกินอะไรลูก หมูกินอันนี้ได้เหรอ
You don't want?
หมูกินได้เหรอคะ หมูกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอลูก อ้าวหมูมาทำอะไรกันคะ เดี๋ยวหมูมาทำอะไรเดซี่ โอ้โหโอ้โหไก่หมูหิวแล้วแน่ๆเลยอ่ะหมูนึกว่าให้อาหารป่ะเดซี่ขา
Thank you.
แต่มันเป็นดินไม่ใช่เหรอลูก
You want this?
กินไม่ได้มันไม่ใช่อาหารเขาลูก ไม่ใช่อาหารเขา กินไม่ได้ลูกมันเป็นหรือกินได้ หรือยังไง คาปิบาร่าจำลงมาแล้ว หน่วยนาดไปนู่นแล้วมีสองตัวตัวนี้กับตัวนี้
เดินไปคอตกมันต้องการอะไรมันต้องเดินมาต้องการหาของกิน
คอตก ปั๊ม ขาของกินนึกว่าแกเรียกฉันมีของกินทำไมแกทำแบบนี้ อุ้ยน้องเดซี่อยู่ท่ามกลางหมู <laughs> คุณโรบุตะ เป็นไงคะไปซีโก้ป่ะลูก
ต้อนแกะไหมเดี๋ยวป้าเอาใบไม้มาให้เอาไหม้
วู
เอาใบไม้มาให้เอาไหมครับ
เอาจะเดินตกไปในบ่อไอ้นี่ไหมคะ
Water.
อุ้ยหมูก็ต้องอยู่ตรงๆเอาไป
Capybara.
เดินไปลูก เดินไปค่อยๆเดินไป อุ้ยหมูเขาทำอะไร หมูเขาอาบน้ำ
Jumping in the muddy puddle.
นี่มัน Peppapig
อาบน้ำเหรอ Jumping in the muddy puddle.
นี่ตาเขาคือ Peppa Pig อู้คาปิบาร่าทำอะไร อุ้ยหมูเขาร้อนเขาไปนั่งอยู่ในโคลนตมนี่ไง muddy puddle เดซี่ หมูเขาร้อน
Is that the food, Daisy?
ฮะ
What is it? What is it?
หนูเดี๋ยวตกลงไปไหม
Oh, look at that Mickey! He's laying in the mud.
โอ้โหท่าทางจะเย็นน่าดู แช่สปาคาปิบาร่าแช่สปาอยู่ แต่วางได้ละ ไปแล้วนู่น นั่นใช่ฟู้ดเหรอลูกมามีว่าไม่ใช่นะ ไปลูกก็ อู้อู้ bye bye เขาก่อนนะ bye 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 นะ ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไก่ซิลกี้เขาให้ลูกไหมอะมามีก็ไม่รู้เดซี่นี่มันต้นไมยราบ เดซี่ต้นไมยราบถ้าจับแล้วมันจะหุบเดซี่ลูกดูนะ หุบแล้ว หุบแล้ว
Let me do it.
เย้ ต้นไมยราบ หุบแล้ว อู้เราไปโดนเขาเขาหุบเลยสี อ่ะ ซีซี่อ่ะมามีถือกุ้งให้ก่อนมา ยูถือใบไว้ เอาทีละใบไหมทีละใบทีละใบเอาทั้งกำเลยเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
Let go นิชา let go.
อู้อู้อู้ เบบีชอบให้เบบีเหรอลูก อ๋อ จับแน่นๆนะระวังเขากระตุกไปนะ อ๋อ เขากินอยู่ไหมเขากินอยู่ไหม กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย นั่นให้ตัวใหญ่ไหมนั่น โอ้ให้ baby ให้ baby ให้ baby กินมาแล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
Hey!
ว้ายมาทางนี้แล้ว ว้าว โอ้โอ้เขาปีนด้วยเขาปีนด้วย เอ๊ะอันนี้ออกแนวอะไรคะลูกขา เอาให้เขากินค่ะ เอาจะให้เบบีกิน ให้เบบี
Can I fold all of them?
ไม่ได้ค่ะนานๆเขามองเราอยู่
Daisy.
เขามองเราอยู่นะ
Daisy, Mommy.
ไม่ได้ อ่ะโยนให้นะ ปึ้ง เขาไม่เห็นนะเขาจะกินจากมือเราไงคะเขาไม่เห็นลูก เขาไม่ เห็น
Can I fold it all? Please?
No you จะ fold it all ทำไม
Because it's fun.
It's fun <laughs> โอเคค่ะอยากทำก็ทำค่ะ โฟลทั้งอันเลยเหรอคะ
ได้ไหม
จะแน่ใจเราไม่มีแล้วนะไม่ได้ซื้อให้ใหม่แล้วนะ
Here we go.
นั่นตัวนั้นไงคะตัวนั้นรออยู่
I'll fold it. Oh no.
โอ้เขาร้อง เขาร้อง โอ้หิวหิวกินใหญ่เลยกินใหญ่ เลย
Oh my God.
เริ่มคันมือนะนั่นน่ะ
You give me it.
โทรเลยโทร มาก โยนไปทั้งอันเลยเรียบร้อย จบค่ะอร่อยอิ่ม
Don't pull back.
น้อย
Legs up.
What? แล้วก็ลงมาลูก สู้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 สไลด์ลงมาเลยเย้ สี เอาไหมเอานี้สไลด์ไหมคะนี่ตาอยากไปนี้ ว้าว ง่ายมากนี่เพื่อนบอกง่ายมากเอาไหมคะไปแล้วกลัว <laughs>
ไม่หยุด
Yes อ๋อ
Please subscribe to my channel, pretty please. กดติดตามให้สอนหนูได้ไหมคะขอบคุณค่ะ.